แงะ อร่อยไหมครับ หืม มองหน้าแม่อีกแม่ทำอะไรอยู่ หืม คนสวยของพี่ น้อยหน่านี่มันหวานมากนะครับลองชิมแล้ว น้อยหน่าหวานเลยกินถ้าไม่หวานคงไม่กินหรอก อร่อย หันมานี่ <laughs> วันนี้พี่จะเล่นด้วย แต่พี่อาบน้ำก่อน
อย่าลืมถูพื้นห้องข้างบนค่ะ
ครับ หันมามองหน้าทำไม วันถัดมาหนูกินอะไร หนูกินไข่คน วันนี้หนูกินไข่คน แสนอร่อย พี่ทำให้ ถามได้ไหมว่า10 เต็ม 10ให้กี่คะแนนครับ ในใจเขาบอกไม่รู้ค่ะ หนูกินอย่างเดียวอร่อยอย่างเดียว มองทำไม มองอะไร มองไหม มันดูทำมอง เป็นอะไรลูก ไข่คนที่พี่ทำให้อร่อยเหรอหรือยังไง หนูชอบเหรอ ไข่คน ไม่ใส่อะไรทั้งนั้นอะ ผัดเปล่าๆน้ำมันนิดนึง ไข่คนไม่หมายถึงไม่ได้ไข่ของมนุษย์นะครับหมายถึงไข่ที่เราไปคนในกระทะ <laughs> ผสมกันแล้วหนูก็กำลังกินอยู่ วันนี้พี่จะพาเล่นข้างล่างนี่เนี่ย นะเพราะย้ายมานอนข้างล่างแล้ว โอเค หูผึ่งทำไมเราไม่ต้องหูผึ่งเลยเราอะ อุ๊ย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  มีคนนอนหลับ มีคนนอนหลับไม่รู้เรื่องเลย หืม หลับไม่รู้เรื่องเลย หืม อย่า <laughs> หลับไม่รู้เรื่องเลยนะเราอ่ะ อืม นอนซะ อืม โอเคครับ ไปแล้ว ไปบ๊ายบายคนดูก่อนเร็วบ๊ายบายคนดูบ๊ายบาย เงี้ยว